เรื่องเรื่องภาวนาเพราะนายไปพูดถึงเรื่องจิตอันอื่นไกลก็พูดมากมายแล้ว,ลวเราเทศเฉพาะรวมเข้ามาหาจิตเดียวเด้อคราวนี้ <c oughs> จิตีเป็นของฝืหัดยากเป็นการลำบากเลือกเกิน จิตในเมื่อฝึกหัดได้แล้วอยู่ที่แล้วเป็นของง่ายแต่คนที่ฝึกหัดจิตอยู่แล้วกลับไม่ชอบอยากจะให้จิตอุ่นอยากจะจิตยุคพระองค์เทศนาว่าจิตตัสสะตมโสดมะเอเอธรรมโทสาธุ จิตตะสาธดรมโทสาทุกท่านวางจิตที่ทรวานฝึกฝนอบรมดีเป็นของดีมากท่านวางเพราะเหตุจิตเป็นของรักษาได้ยากนั่นเองอาจาใจว่าเป็นอย่างนั้น แต่ไหนแต่ใดมาจิตของเรารักษาไว้ไม่ได้ยุไม่อยู่ในที่เดียวแล้วก็ไม่รลไม่รู้จักตัวด้วยว่าไม่อยู่วิ่งว่อนสรพัดทุกอย่างเที่ยวอย่างนั้นโดยเข้าใจว่าจิตว่อนน่ะเป็นความสบายมุนว่อนน่ะเป็นความสบายเป็นความสุข มันพาวิ่งว่อนหลายอย่างเหมือนกับคนที่เคยเที่ยวอยู่แต่บ้านนั้น,นลำขาดเที่ยวบ้านใต้บ้านเหนือเที่ยวเพืองไกล้เมือนบ้านไกลบ้านไกลเพราะนาั้นเข้าใจว่าความสุขการเที่ยวมันต้องคนมีเงินเงิน,งน,งนชั่วหน่อยแต่เงินก็ต้องเราเป็นปคนหา ต้องใช้เงินใช้าต่างแต่ก็เราเป็นคนหาเงินไม่ใช่มาเองหามาแล้วก็ไม่ใช่เงินไม่จะใช้เมื่อไรเราจนคนเป็นคนใช้เงินอีกเหมือนกันแต่ก็เข้าใจว่าสบายเราเป็นคนหาเราเป็นคนใช้เราเข้าใจว่าเป็นนายเงินแท้ที่จริงนั่น เราเป็นคีดค่าเงินดังหากเราเป็นคนหาแล้วก็เป็นคนรักษาแล้วก็เป็นคนใช้เงินอีกลองคิดดูไม่ใช่เป็นขี้ค่าเนนึไม่ได้ไเป็นธาตุของเงินนึอนั่นแหละเข้าใจว่าเป็นควบสุข <c oughs> จิตก็เหมือนกันมันเที่ยวเหนือเที่ยวใต้ เที่ยวไปในที่ต่างๆชอบแทรกไม่มีหยุดยัง้งนั่นแหะเข้าใจว่าความสุขของใจความสุขอันนั้นน่ะเข้าใจว่านั้นความสุขขั้นจิตของเราฝึกฝนอบรมได้แล้วอยู่คงที่ เข้าใจว่าไม่สบายเข้าใจว่าไม่ได้ไม่ไม่ใช่ความสุขอยากจะให้วุ่นวอนจึงค่อยไม่ความสุข <c oughs> ความเข้าใจมันผิดไปอย่างนี้ของเข้าใจของคนเข้าใจว่าสุขเป็นทุกข์เข้าใจว่าจิตอุ่นวอนนะเป็นสุกข แต่พระองค์เทศนาว่าจิตตาธระมะรมโธธนมโธสาธุท่นว่างนันคนที่ฝึกหัดจิตแล้วนั้นได้ดีแล้วนะเป็นความดีอย่างยิ่ง <c oughs> คิดดูมาดูบัวดูสัตว์สารสิ่งต่างๆก็ฝึกหัดได้ใช้ได้ อย่างมาแด่ก่อนเจเนียไม่ไม่ค่อยเห็นคนหัดมาเท่าไหร่นะสมัยก่อนนั้นมาเถียมรถให้อยู่ไงมันก็ยืนอย่งังน่นนะตั้งสามสี่ชั่วโมงกระยืนอยู่ของเทียน้ามาบึกษาดิตีแล้วถึงเยาของจ้หนี้ไปเอาไว้กับรถนั่นแหละให้มัน เทียน็อตอยู่นั่นแหละมันก็อยู่คงที่ไม่ต้องรำพานเขานั่นคืเป็นความสุขของเจ้าของอันนี้น <c oughs> ถ้าจิตของเราอยู่คงที่แล้วเอาตั้งไว้ไหนก็อยู่คงที่อย่างนั้นไม่หวั่นไหวไม่คลเลิศวุ่นวาย ไม่สงสัยเป็นอารมณ์ต่างๆงั้นท่านบอกว่าได้ความสุขความสุขเป็นจริงอย่างนั้นคนเราเนี่ยมาเห็นความสุขในการสมบกจิงต้องวุ่นวายหาสิ่งต่างๆ <c oughs> ให้มีเครื่องเล่นเครื่องอยู่ เครื่องเล่นเครื่องอยู่ของจิตอะไรเครื่องเล่นเครื่องอยู่ของจิตอารมณ์นจะนสิเมื่อจิตมันสงบมันไม่มีอารมณ์อะไรมันเงียบสนิทสนิทไม่เงียวเฉยๆน,นั่นแหละข้าวใจไม่ไม,ไม่ไม่มีความสุข ความที่เข้าใจผิดนั่นน่ะยากอยู่ขอให้เข้าใจถูกตามจริงก็แล้วกันความสุขคืออะไรปารธนาอะไรเราปฏิบัติเดียวนี้เราต้องการอะไรเราต้องการความความมุ่นหวายเราต้องการความสงบสุข เราบอกแล้วว่าความสงบสุขไม่ใช่วุ่นวายใช่หมวันวายวุ่นวายสุขสงสัยสุขไม่ได้พูดอย่างนั้นต้องการความสงบสุขแล้วก็พูดกันชัดเจนอยู่แล้วความสงบยังไม่เกิดความสุขแต่ทําไมจริงอ่ะไปเข้าใจผิดกันอย่างนั้นความที่เข้าใจผิดนั้นเพราะเหตุที่ว่าเราไม่ยินดี ไม่อิ่มใจพอใจกับความีอยู่ของตนตอนมีความสุขอยู่แล้วไม่พอใจในสิ่งนั้นมันยังเคยเดือดร้อนเป็นทุกข์ถ้าได้ก็บามถอะคนมีคนรวยเถ้าได้ก็ตามถึะถ้ารวยไม่พอถ้ามีไม่พอก็เป็นทุกข์เหมือนกัน คนมีความสุขเพระเหตุที่อี่พอกับของความมีของของตนสันตุทีพระมังทนังพระองค์เทศนาวความยินดีตามมีตามได้เน,นี่ยวเนี่ยเป็นความสุขอันหนึ่งหมายความว่าตามมีตามได้ไม่ใช่ไม่หาหามาเท่าได้ไดเท่านั้น ยินดีกับนที่ตนได้นั้นพอใจกับท,ที่ตนได้นั้นขั้นยินดีพอใจในที่ตนได้มานั้นก็ใช้ใจ่ายเท่าที่มีอยู่เท่าที่เป็นอยู่มันก็พอใจมันก็อิ่มใจมันก็เต็มตื้นขึ้นมาสิมันก็อิ่มมาสิน m, คนนะ้นได้เท่าใดไม่พอใจอยากได้มากๆนี่เขื่อไปมีมากมก็ไม,ม่มืนก็คนจน,นมีมากก็เหมือนกับคนทุกมีมากก็เมือนับคนจน จนคือคือความไม่พอเป็นทุกข์คือความเดือดคือคือเดือดร้อนในใจอยากจะให้มีมากขึ้นไปความทุกข์กับความจนมันต่างกันแต่กันนั้นไม่แนวเดียวกันนัเนี่ย <c oughs> อันท้าหางยินดีพอใจเท่าที่มีอยู่ ไม่ใช่ไม่หาเขาบอกบางคนบอกว่าฉันทุติีก็สมังถเทนังยินดีตามมีตามได้มันไ็จนน่ีสบางไทยของเราไม่ทะเยอทะยานดีเราต้องไดจนนาทีนั้นเข้าใจผิดกันอย่างนี้หาได้เท่าใดเราไม่ใช่ไม่หาหาเหมือนกัน ทำมาค้าขายหาอยู่หากินทุกสิ่งทุกส่วนหาเหมือนกันจะได้มาแล้วนั้นยินดีเท่าที่มีอยู่ไม่ใช่ไม่หาคือว่าหาอยู่แต่ได้มาแล้วถ้ยินดีกับที่ได้นั้นไม่ใช่ไม่ให้หาหามาได้แล้วยินดีกับได้แล้วของที่มีอยู่นั้นท่านว่าอย่างนั้นข้อหมายความว่าหาอยู่แต่ยินดีกับของที่มีอยู่ ไม่ใช่ไม่หาเขาเข้าใจไม่หาเฉยเลยคนที่เข้าใจว่าไม่ยินดีตามีตามได้เนี่ยเข้าใจไม่หาเฉยเลยคงเข้าใจผิดเช่นนี้ยิ่งค่อยไม่เข้าใจในคุณธรรมพุธศานสนาของประสงค์ของศาสนากันไปเหตุในหุ่นวห <c oughs> วเรายินดีกับ อารมณ์ของเราเราไม่ใช่ว่ะเราไม่ปฏิบัติเราไม่ใช่ในชำระอาสาสารชำระอาสาสารแล้วมันอยู่แล้วมันวางแล้วแล้วมันถอดลงไปแล้วมันสงบแล้วให้ยินดีกับควมสุขขวมอันมมนีกยินดีกับความสงบวันนั้นมันก็เกิดสุขขึ้นมาทาให้ยินดีกับเป็นทุกข์ก็ล้าไปคำลังนก็มีกับจนนั่นแหละ มันก็คนนีก็คนจนนท่านหละเห็นความสุขของตนเป็นของปลื้มเป็นของหน้าปลื้มปีติการที่จะให้เห็นความให้เห็นความสุขความสงบนั้นต้องพิจารณาไม่ใช่ไปพิจารณาจะให้เกิดความสุขเฉยไม่ไม่คนยินดีกับความสุขเฉยไม่ได้ ต้องพิจารณาพิจารณาถึงเรื่องอด,ดีตที่ล่วงมาแล้วแต่ก,ก่อนแต่กเก,าก่าเยอะแต่หลายพบหลายชาติ <c oughs> มันวุ่นหวายมันสงสยัยมาในพบในชาตินี้ก็วุ่นวายสงสัยอย่างนั้นกังวล ยึดถือนั่นนี่อยู่ไม่ละไม่ถอนงาขนาดนี้มันจสงบลงไปอันความสมบน,นั่นแหละไม่ใช่ของทำง่ายๆคนตั้งร้อยตั้งพันตั้งหมื่นตั้งแสนจ,จะได้สะกดก็เสียงยากน,นี่เราได้แล้วัน,นังเกิดปื้นปีติมันเกิดพอใจ คื็คคนมีดีกับของที่เรามีอยู่ <c oughs> ให้หาว่าอยา่างนี้ยังจะเกิดความพอใจความอิ่มงใจความอิ่มงใจความพอใจเรา <c oughs> ในธรรมะที่เรามีอยู่เป็นอยู่นั้น เขาเป็นของเขงเป็นความสุขอันนีงไม่มีอะไรก็เอาเบื้อตนนงต้นนึ่ตื้อนี่แหละเดี๋ยวนี้เรามีสินเรามีมีความสงบสุขอย่างว่าชิ้นหาที่ 5, ท 8, แฝดเราก็ละได้ในข้องดเว้นนั้นอันพวกชาวบ้าน หรือพวกที่มาได้รักษาสิ้นมากยิ่งขงึ้มาเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นที่ไม่มีชิน้นห้าอันเหลืออยู่เพียงเปอร์เซ็นเดียวเท่านั้นะอันเราอยู่เดี๋ยวนี้แหละเพียงเปอร์เซ็นเดียวเท่านั้นเอ้อาจจะครึ่งเปอร์เซ็นตั้งอีกก็ได้ที่รักษาสิลน ที่มดเว้นจากความชั่วที่หวังความบริสุทธิ์เขาก็หวังเมื่อไงความบริสุทธิ์แต่เขาหวังโดยค้า,านเนโดยคิดนึกไม่ถึงว่าความสุขจะเป็นอย่างไรงนั้นมันจะสุขอย่างนั้นจะสบาย,ยานั้นความสุขของเขาจะมีจะรวย มียอดเกียรติยด,ยดชื่อเสียงโด่งดังคนนี้ยอมนับถือโน่นเลยคนนี้คิดของเขาอันพวกเราปฏิบัติหวังเอาความสุขอันที่เราละความชั่วนั้นต่างหากไม่ได้หวังเอาความได้เอาเกียรติยศชื่อเสียงด้วยความชนัเสนีนั้นเราเป็นความสุข เราละความชั่วคิดว่าละความชัว่วใดเป็นความสุขของเราน่สินห้าแล้วก็ละในห้าขอมันก็เย็นอิ่มองีิ่มใจขึ้นมาเอาตื้นๆเนี่ยขัาวิยาณาอย่างนี้มันก็สบายใจจิตมันก็สงบพิจารณาทั้งเรื่องศีลน่มันเรื่องสงบเอง ฉันเห็นความวุ่นวุ่นต้นสงบเองเนี่ยว่า,าศีลานสติสงบเยียดเกียรตลงไปมันก็ไม่มีอะไรแล้พิจารณานั่งความสุข,ขนั้นอีกละเอียดลงไปพิจารณานั่งความสุขอนั้นที่จะละกวามที่จะได้ความสุขอันนี้นไม่ใช่ควาง่าย น่ากังวลเกี่ยวของผัวพันสารพัดทุกอย่างตั้งแต่ทินห้าไปแล้วคนมากยิ่งกว่ามากในโลกตอนนี้ที่มันยุ่งเหยิงโรืสิ่งสารพัดต่างพวงใครพูดอะไรก็ลองพูดลองดูเถอะคนร้อยต่างร้อยแล้วพูดออมาไม่ได้ว่าทุกทั้งนั้นมีนมันมีความสุขสักคนเดียว ข้าหาครูบาอา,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 าจารย์เข้าหาพระเจ้าทรงทำบุญทำทานภาวนารักษาศีลเพื่อพ้นทุกข์ทางนั้นไม่เศร้าทุกข์อะไรตัวอะไรจนพูดไปถูกมทุกข์ของคน <c oughs> ทุกข์กายทุกข์ใจรวมมาทุกข์กายทุกข์ใจอันที่จะสุขก,กายสุขใจมีกี่คนเหรอนี้ ถึงว่าสุกกายสุกใจนั่นะมันเป็นของดีมากเป็นของหายยากที่สุดเอาละถึงทุกถึงสุกกายสุกใจก็ถึงมันจะได้สักกี่มากน,น้อยวันหนึ่งวันหนึ่งมันได้กี่มากน้อยมันมีแต่ดิ้นรนกระเสือกกระสนไปหาของทุกข์มัน ัวานเขียวของนู่นเนียแรงต่างสารพัดทุกอย่างคงยิดคงถือและเดือดร้อนน, <c oughs> <c oughs> นุ่นไา้เนี่ยจริงว่าการทำภาวนาก็ต้องกล่าวถึงเรื่องจิตจิตตัวเดียวเท่านั้นไมนต้องพูดอื่นงไกลเมื่อถึงจิตแล้วมันก็เข้ารวมถึงสมาธิภาวนา เมื่อถึงจิตก็เห็นจิตที่มันยุ่งวนุ่ายมันกะตามกระายมันเสือกกระสนกระเสือกกระสนหรือจิตที่ไม่พอใจในในในความในความสงบของตอนนั้นมันก็เป็นทุกข์อีกเห็นจิตเป็นสุขเห็นจิตสงบเห็นจิตเยือกเยน็นนั้นยินดีพอใจกับเรื่องจิตสบงบานั้นมันก็อิ่มเต็มตื้อขึ้นมา ความเตญมตื้อนั้นเป็นของหายากเงินหมื่นเงินแสนที่ไปซื้อออกก็ไม่ได้แล้วไปขายคนอื่นตั้งล้านก็ไม่ได้ตั้งร้อยล,ล้านก็ไม่ได้เน,นของเฉพาะส่วนตัวเจ้าไหนกันอีกความสุขนสบนเช่นนั้น <c oughs> เอาละเทศตันนี้การฝึกหัดใจใครเป็นคนฝึกหัดใครเป็นคนฝึกหัดใจใน้ของแปลกเหมือนกันนะัเป็นเหตุให้คิดให้พิจารณาให้ให้ถี่ถ้วนจึงจะเข้าใจฝึกหัดใจ แล้วใ,ใครเป็นคนฝึกหัดแล้วใ,ใครเป็นคนได้รับความสุขแล้วใครเป็นคนได้รับความทุกข์ถ้าไม่ฝึกหัดใจก็ใจนั้นได้รับทุกข์ถ้าฝึกหัดใจก็ใจนั้นต่เป็นได้รับความสุขแล้วใครเป็นคนฝึกหัดใจครับเอาสติฝึกหัดใจ สติควบคุปใจให้อยู่สติคือความรู้ตัวระลึกสติคือความระลึกได้ชาวกัญญาอยู่ด้วยกันคือความรู้ตัวการพึ้หัดใจคือรู้เท่าของเรื่องเรื่องของใจคือรู้เท่าของเรื่องของจิตมันคิดมันนึกให้รู้ตัวข้งมน ผู้คิดผู้นึกเน่ะเป็นตัวจิตสติตัวนั้นตามรู้รู้จิตเมื่อรู้ตัวจิตนั่แล้วมันจะหยุดความคิดความนึกความปรุงความแต่งจะหยุดจะมารวมปิดใจจะรวมเป็นที่เดียวมันยากขั้นท่าไม่เห็นเนวยตนเองมันยาก ถึงเห็นไม่เห็นก็เอาเถอะขอให้เอาสติแต่นั่นแหละควบคุมจิตให้รู้เท่ารู้เรื่องเขง้ามาตลอดเลยนานนะข้ามันหากจะรู้เองวันอมันหากจะรวมเองวันนออย่ะไปคิดว่าจะให้รวมเรื่อไม่รวมก็จะไปคิดจะไปตามรู้เรื่องของจิตแด้วก็พอ <c oughs> มาตามรู้เรื่องของจิตมันหยุดเองมันจะรวมข้อเป็นใจมันจะอยู่ในที่เดียวจิตเป็นขอมีตนมีตัวเมื่อควบคุมได้แล้วมีตัวกลายเป็นของมีตัว ใจเห็นจิตได้จิตเห็นจิตได้ใจเห็นใจได้มันเข้ามันอยู่ในที่เดียวแล้วมันเป็นอันเดียวอันหนึ่งอันเดียวก็แล้วมันเป็นใจนั่นแหะใจเห็นใจอะคระจิตควบคุมจิตรู้เท่ารู้เรื่องของจิตคิดนึกปรุงแต่งอะไรต่างๆมันเรียกว่าจิตเห็นจิต ที่จะได้รับความสุขความสบายในเมื่อมันรวมเขาเป็นใจไม่อยู่ในที่เดียวแลวนั่นแหละได้รับความสุขอะาราสุขอันนั้นเป็นของแปลกสุขไม่ไม่มีตนวไม่ตัวสุขแปลกจากโลกของเขาสุขสุขในาทางธรรมถ้าหากว่าแล้วฝ่าฝืน ทำมันก็เป็นโลกทำมาแล้วเนยกลายเป็นทุกข์ไปอย่างอธิบายปฟังทางเมื่อไรความสุขแล้วไม่มีอะไรทั้งหมดความเดือดร้อน,นวนวายไม่มีอะไรทั้งหมดมอยากให้มันเดือดร้อน,นวนวายมันกลายเป็นทุกข์เพราะมันติดทุกข์มานาน มันหลงทุกมานานหลงทุกเป็นสุขมานานอันนี้ความสุขปรากฏกันนิดนิดหน่นอยก็เลยเข้าใจเอาเป็นทุกข์ทำเพราะนานเล